ครับ เพิ่งได้รับ วัสดุอุปกรณ์ตัวใหม่มานะครับ ของเล่นใหม่ๆนะครับ วันนี้ก็เรามาแกะกล่องแล้วก็ลองทดสอบกันนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันคืออะไร นะครับเพิ่งมาส่งเมื่อกี้นี่นะครับ นี่ได้แล้ว นะสีฟ้า Blue Sky ดีมากเลยห่อมา กันกระแทกนะครับ นี่นะครับเป็น Boya by M1 นะครับ by M1 นะครับเป็นไมค์หนีบปกเสื้อนะครับ รับประกันของแท้นะครับ Boya นะ ฮะตามคำเรียกร้อง <laughs> แต่จริงๆก็สั่งไปก่อนแล้วนะครับลุง ที่อเมริกานะครับ เพื่อนที่อเมริกาบอกว่า ลงคลิปไปแล้วเสียงไม่ค่อยดีลองใช้ไมค์นอกดูสินะฮะก็ สั่งมาแล้วนะครับ ลองทดลองเล่นๆนะครับ ลองดูนะครับลองเปิดดูนะครับ เปิดดูแล้วมีอะไรโอ้มี ในกล่องมีอะไรบ้างนะ <coughs> โอ้ใบรับประกัน คู่มือการใช้ครับ Universal Lavalier Microphone เป็นภาษาปากีสครับ นะครับ เดี๋ยวค่อย ไปดูแล้วกันนะครับ ในกล่องนี้โอ้เป็นซองหนังอย่างดี ใส่ข้างในมีอะไรบ้าง ว้าวว้าวว้าวโอ้สายไมค์เขาบอกว่ายาว 6 เมตรนะครับ ยาว 6 เมตรนั่นนี่ได้หนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะฮะเสร็จเรียบร้อยนะฮะอันนี้หนึ่งตัว อันนี้เป็นอะไรเอ่ย มีถุงข้างในอีก แกะดูนิดหนึ่งครับ อ๋อตัวหนีบนะครับ ตัวหนีบปกเสื้อ แล้วก็มีแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ นะฮะแล้วก็ตัวกันลม แล้วข้างในนี้อีกตัวหนึ่งคือแจ็ค ว้าวว้าวว้าว นะครับ ต้องการอยู่พอดีนะครับ มีอยู่แล้วตัวหนึ่งละ แต่ว่า มันโคลงเคลงยังไงชอบกลนะฮะเนาะคนละอย่างกัน <laughs> อันนี้เป็นที่มีอยู่แล้วคือตัวนี้ นะครับ จากใหญ่มาเล็กนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ นะใส่ นะแต่จริงๆอันนี้คือของแถมมานะครับ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้มีอยู่แล้วนะครับ จริงๆแล้วอยากต้องการก็คือ ตัวนี้แหละ แต่ว่าเสียบไปแล้วก็ออกเป็นสองข้างนะครับ ค่อยตามหาก็แล้วกัน นะครับ อันนี้ก็ใช้สำหรับการต่อสาย เผื่อว่าตัว เครื่องขยายหรือตัวอุปกรณ์ที่เสียบไมค์นะครับ มันตัวแจ็คเป็นตัวใหญ่ อันนี้ก็เสียบต่อนะครับ แต่อันนี้ เราใช้กับมือถือเลยก็ไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ฝั่งนี้เป็นยังไง อันนี้ก็ สวมเข้าไปเลยนะครับกันลมฟุดฟัดฟุดฟัด นี่นะครับโอ้สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ได้แล้ว นะครับ เราก็จะมีความสุขกับ การได้พูดคนเดียวแล้ว <laughs> นะครับไอ้ตัวนี้ก็เป็น หนีบปกเสื้อนะครับ ก็ใส่ไว้ใส่ตรงนี้ไม่ได้ก็ข้างบนนิดหนึ่งนะครับ ว้าว เสร็จเรียบร้อย มีแบตเตอรี่อีกตัวหนึ่ง แบตเตอรี่วางไว้ไหนแล้ววะ นะครับ มีแบตเตอรี่อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น แบตเตอรี่ที่ เนี่ยผมไปวางไว้ตรงไหนละ นะครับอ้อตกมาทางนี้เลย นะครับ ก็ลองหมุนดูก่อน ปั๊บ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 ประกอบเลย ลองหมุนดูก่อนอ๋อนี่นะครับ ก็ เป็น แค่นิดหนึ่งครับ เพราะว่ามันมีสายอยู่ข้างใน เวลาเรา ประกอบเราก็จะได้เวลาถอดออกเราจะได้ถอดออกง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จัดใส่วางเข้าไปข้างในก่อน มันจะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ โดยปกติแล้วตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นขั้วลบนะฮะแล้วก็ฝั่งอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นขั้วบวกนะเพราะฉะนั้นก็ เอาสายใส่เข้าไปข้างในก่อน เวลาเอาออกจะได้ออกง่ายๆ ใส่เลย ปั๊บ นี่ นะครับ เรียบร้อย ก็ ปิดเลย ปิดสายเลย ปั๊บหมุนครับหมุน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  ปั๊บนี่ นะฮะแล้วก็การใช้งานก็คิดว่าน่าจะ เปิดสวิตช์นะฮะอันนี้เป็นเขาบอกว่าถ้าใช้กล้อง นะฮะถ้าใช้กล้องก็ ดันไปข้างบนถ้าใช้ สมาร์ทโฟนดันลงมาข้างล่างปั๊บ นี่ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ปิด อยู่ตรงกลางตอนนี้เราใช้สมาร์ทโฟน เดี๋ยวดูก่อนมีไฟมี LED ประกาศสถานะตรงไหนบ้างไม่มีเลย ไม่มีครับ โอเค ไม่มีก็ไม่มี เดี๋ยวลองทดลองดู แต่ว่าตอนที่กำลังพูดอยู่นี้เป็น ใช้ ไมโครโฟนไม่ใช่ไมโครโฟนที่เป็น small talk นะครับในขณะนี้ใช้ small talk อยู่ นะครับเดี๋ยวเราจะลองทดลองเสียบแล้วลอง พูดดูนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงไมค์จาก เขาเรียกอะไรจากสมาร์ทโฟนตัว ตรงๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเราทดลองเสียบก่อนนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ ใช้เสียงที่กำลังใช้อยู่ขณะนี้เป็นเสียงของ Boya YM1 นะครับตอนนี้เสียงเป็นยังไงบ้างเอ่ย นะครับเสียงดีขึ้นกว่าเดิมไหมหรือว่าเสียงเหมือนกับ Small Talk นะครับเหมือนเมื่อกี้นี้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปทดสอบ ที่กลางแจ้งดูนะครับ ในคลิปถัดๆไปก็เสียงก็ได้จะดีขึ้นนะครับ ไว้ คอยติดตามรอดูว่า คุณภาพของเสียงจะเป็นยังไง เรียบร้อยนะครับประกอบเรียบร้อย ถ้าเสียงที่ท่านได้ยินอยู่ขณะนี้เป็นเสียงจาก Boya by M1 นะครับเนื่องจากว่าสายยาวมาก ก็เลย มัดรวมๆอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับเพราะว่า บางครั้งเวลาออกนอกพื้นที่ก็อาจจะต้อง มัดรวบไว้นะครับ ทดสอบ 1 2 3 อันนี้เป็นเสียงจาก Boya by M1 นะครับกล่องเล็กๆราคาไม่แพงนะครับเดี๋ยวจะลองครับ วันนี้ก็จะมาทดลอง ไมค์สายนะครับ Boya BY M1 นะครับแต่ว่าในขณะนี้ยังไม่ได้เสียบไมค์นะครับลองทดลอง ดูว่าอันนี้คือเสียงจาก กล้อง จากมือถือธรรมดานะครับก็เดี๋ยวเราจะลองทดสอบกับ ไมค์ Boya by M1 นะครับครับทดสอบครับทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทดสอบครับ ในขณะนี้ก็ประมาณสัก 6 เมตรนะครับ นี้ไม่ได้ ใช้ไมค์นะครับสายยังอยู่ที่นี่นะครับ สวัสดีครับ อันนี้กำลังทดสอบ ไมค์ Boya M1 นะครับ นี่เดินมา สุดสายแล้วครับนี่ สาย ยาวตึงหมดแล้วนะครับก็ประมาณ 6 เมตรนะครับ ได้ยินไหมครับ 1 2 3 4 5 อันนี้ก็ หนีบไว้ที่ปกเสื้อนะครับ ถ้าสนใจก็ จัดการสั่งซื้อมาใช้เลยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ